ตลอดสัปดาห์นี้ Voice TV จะนำเสนอ Big Story ชุด100 ปีป๋วย อึ๊งภากรณ์คนตรงในประเทศคดครับ ซึ่งไม่บ่อยครั้งนักที่สามัญชนนั้นจะได้รับการยกย่องในสังคมไทยว่า เป็นต้นแบบของข้าราชการที่ซื่อสัตย์สุจริตและกล้าหาญท้าทายกับอำนาจเผด็จการ Voice TV ขอร่วมรำลึกในโอกาสครบรอบ 99 ปีชาตกาลของอาจารย์ป๋วย อึ๊งภากรณ์ที่ครบรอบในวันนี้ติดตามได้จากรายงานครับ
วันนี้เมื่อ 99 ปีที่แล้ว หรือเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2459 บริเวณที่ผมยืนอยู่จุดนี้ตลาดน้อยเยาวราช ซึ่งปัจจุบันถูกแปลสภาพเป็นอาคารพาณิชย์ และชุมชนสำหรับทำการค้าขาย คือสถานที่เกิดและลืมตาดูโลกของเด็กชายป๋วย อึ๊งภากรณ์ ครอบครัวของป๋วย อึ๊งภากรณ์มีฐานะยากลำบาก แต่แม่ของเขาเห็นความสำคัญของการศึกษา จึงดิ้นรนส่งลูกชาย2คนให้เข้าเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก ป๋วยสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมด้วยคะแนนดีเยี่ยม จึงได้รับเลือกให้เป็นครูสอนที่โรงเรียนอัสสัมชัญ 2 ปีหลังการปฏิวัติ 2475 มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองก็สถาปนาขึ้น หนึ่งในนักศึกษารุ่นแรกจำนวน 7,094 คนของธรรมศาสตร์ คือป๋วย อึ๊งภากรณ์ เขาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีธรรมศาสตร์บัณฑิต ภายในเวลา 3 ปี ต่อมาสอบแข่งขันได้รับทุนรัฐบาล ไปศึกษาต่อด้านเศรษฐศาสตร์และการคลัง ที่วิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์แห่งลอนดอน หรือ LSE ประเทศอังกฤษ ป๋วยเรียนจบปริญญาตรีด้วยคะแนนสูงสุดของเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากผลการเรียนที่ดีเยี่ยม ทำให้เขาได้รับทุนการศึกษา เพื่อศึกษาต่อปริญญาเอกทันที ป๋วยยังไม่ทันเข้าศึกษา สงครามโลกครั้งที่2ก็อุบัติขึ้น ปี 2487 นายเข้มเย็นยิ่งหรือป๋วย อึ๊งภากรณ์ เข้าร่วมกับขบวนการเสรีไทย และได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจลับ โดยกระโดดร่มลงแถวบ้านวังน้ำขาว อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ภารกิจครั้งนั้น ทำให้ขบวนการเสรีไทยในประเทศไทย ได้ติดต่อกับฝ่ายสัมพันธมิตรสำเร็จ เมื่อจบปริญญาเอกในปี 2492 ป๋วยกลับสู่มาตุภูมิพร้อมกับภรรยาและบุตรชายคนแรก เขาเข้ารับราชการในตำแหน่งเศรษฐกร ประจำกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง สมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ป๋วยได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้วางรากฐานเศรษฐกิจทุนนิยมของไทย ด้วยการนำวิชาเศรษฐศาสตร์มาใช้กำหนดนโยบายเศรษฐกิจ ขณะที่ในยุคสฤษดิ์ธนรัตน์ ป๋วยได้รับความไว้วางใจจากผู้มีอำนาจด้วยการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการสำนักงบประมาณคนแรก เขายังได้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอีกด้วย โดยตลอดระยะเวลากว่า 12 ปี 2 เดือน 4 วันในตำแหน่งนี้ ป๋วยมีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานเศรษฐกิจการเงินการคลังของประเทศ ปฏิรูประบบราชการ จัดตั้งสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ และมีส่วนร่วมกำหนดนโยบายในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมตั้งแต่ฉบับแรก ปี 2507 ป๋วยเข้ารับตำแหน่งคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 8 ปีที่ป๋วยทำหน้าที่นี้ ได้พลิกโฉมให้คณะเศรษฐศาสตร์ เป็นคณะที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย ป๋วยยังเดินหน้าพัฒนาชนบทและการเมือง โดยการผลักดันให้เกิดการก่อตั้งสำนักบัณฑิตอาสาสมัครอีกด้วย ภายหลังจอมพลถนอมกิติขจร ทำรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลตนเอง เมื่อปลายปี 2514 ป๋วยเขียนจดหมายจากนายเข้มเย็นยิ่ง ถึงนายธรรมนุเกียรติก้อง ผู้ใหญ่บ้านไทยเจริญ แล้วส่งตรงจากอังกฤษถึงรัฐบาลไทย ใจความหลักในจดหมาย คือคัดค้านการทำรัฐประหารของจอมพลถนอม และเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุด เหตุการณ์ครั้งนั้น ถือเป็นจุดพลิกภาพป๋วย จากข้าราชการผู้ซื่อสัตย์ ไปเป็นบุรุษอันตรายในสายตาชนชั้นปกครองของไทย ปี 2518 ป๋วยได้รับเลือกตั้งให้เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ป๋วยเป็นอธิการบดีในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด เหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 ทำให้อาจารย์ป๋วย ถูกใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นคอมมิวนิสต์ จนต้องลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ต่างประเทศ ตราบจนสิ้นอายุขัย ในปี 2542 ที่บ้านพักชานกรุงลอนดอน และได้กลับมาประเทศไทยเพียงเท่าอัฐิ เช่นเดียวกับอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ ป๋วยถูกจดจำยกย่อง ให้เป็นผู้ใหญ่ที่ไม่กระล่อน เป็นนักเศรษฐศาสตร์คนสำคัญ ที่ต้องการให้สังคมเกิดความเป็นธรรม เป็นนักการธนาคารผู้ซื่อสัตย์ นักวิพากษ์และนักปฏิบัติผู้ยืนหยัดในแนวคิดสันติประชาธรรม ผู้ต่อต้านการโกงกินทุกรูปแบบ ผู้ไม่เคยหวาดกลัวต่อเผด็จการ อาจารย์ป๋วย อึ๊งภากรณ์ คือคนตรงในประเทศคด คือสามัญชนคนธรรมดา ที่ควรค่าแก่การยกย่องในสังคมไทย
วันพรุ่งนี้ Voice TV ยังคงมีรายงานพิเศษเรื่องอาจารย์ป๋วย อึ๊งภากรณ์ต่อนะครับ เป็นตอนที่ชื่อว่าคุณภาพชีวิตปฏิทินแห่งความหวังจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนซึ่งถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของอาจารย์ป๋วย อึ๊งภากรณ์ที่เรียกร้องรัฐสวัสดิการหลักประกันสังคม ที่คุณภาพชีวิตพื้นฐานที่คนคนหนึ่งนั้นควรจะต้องมีครับ
ค่ะ